และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ค่ะ เดินหน้าศูนย์สื่ออุทกภัยเปิด ONE Page InfoGraphic รวมข้อมูลชุดเดียวให้สื่อใช้ลดข่าวปลอมช่วงวิกฤตนางสาวสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนและการรับข้อมูลจากประชาชนเป็นประธานการประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการสื่อสารสถานการณ์การช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้โดยมีนายชัยวัฒน์บุญชวลิตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เลขานุการพร้อมทั้งผู้แทนหน่วยงานและสื่อมวลชนเข้าร่วมประชุมโดยนางสาวสุภมาศกล่าวว่าสถานการณ์อุทกภัยที่ยังส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัดในภาคใต้จำเป็นต้องมีระบบสื่อสารที่ถูกต้องเป็นเอกภาพและเชื่อถือได้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลชัดเจนและทันเวลาซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ลงนามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 11/2568 มอบหมายให้ตนจัดตั้งและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อมวลชนและการรับข้อมูลจากประชาชนเพื่อทำหน้าที่รวบรวมบูรณาการและสื่อสารข้อมูลจากทุกหน่วยงานของรัฐให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันลดความสับสนลดโอกาสเกิดข่าวปลอมในสถานการณ์วิกฤตต่อจากนั้นนายชัยวัฒน์บุญชวลิตรายงานโครงสร้างและภารกิจของศูนย์ว่าศูนย์ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลด้านอุทกภัยภาคใต้โดยรับข้อมูลแบบเรียลไทม์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 5 และเขต 6 ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัดรวมถึงข้อมูลจากผู้ว่าราชการจังหวัดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหน่วยทหารและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องข้อมูลที่ได้รับครอบคลุมสถานการณ์น้ำความเสียหายการช่วยเหลือที่อยู่ระหว่างดำเนินการและข้อร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่โดยนายชัยวัฒน์กล่าวต่อว่าศูนย์ยังเป็นช่องทางกลางในการรับข้อมูลจากประชาชนผ่านสายด่วนรัฐบาล 1111 สายด่วน 1784 Facebook กรมประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันของรัฐโดยข้อมูลทุกเรื่องจะถูกส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการและศูนย์จะติดตามผลกลับมาเพื่อสื่อสารตอบกลับให้ประชาชนได้ครบถ้วนและถูกต้องจากนั้นนางสาวสุภมาศกล่าวว่าเพื่อให้ข้อมูลจากภาครัฐมีความเป็นเอกภาพและช่วยลดการแพร่กระจายข่าวปลอมศูนย์จะทำ ONE Page InfoGraphic ประจำวันโดยสรุปสถานการณ์สำคัญทุกมิติไว้ในแผ่นเดียวทั้งแผนที่แสดงระดับความรุนแรงของพื้นที่ประสบภัยจุดเสี่ยงจุดพักพิงจุดรับบริจาคสถานะน้ำและไฟฟ้าเส้นทางคมนาคมการช่วยเหลือของแต่ละหน่วยงานความคืบหน้าการฟื้นฟูสาธารณูปโภคการจัดพื้นที่และ Big Cleaning การซ่อมแซมเสาสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตรวมถึงมาตรการเยียวยาของเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังเช่นพักหนี้ลดอัตราดอกเบี้ยและสินเชื่อซ่อมแซมบ้านหรือร้านค้านอกจากนี้ยังรวมข้อมูลเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงดินถล่มจากฝนตกสะสมหลายวัน โดยนางสาวสุภมาศระบุว่า One Page Infographic จะเผยแพร่ทุกวันเป็นเวลา 2 รอบ ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาและ 17 นาฬิกา ผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์ สถานีโทรทัศน์ NBT NBT Connect ไทยคู่ฟ้า และจะถูกส่งต่อให้สื่อมวลชนทุกสำนัก เพื่อใช้เป็นข้อมูลกลางในการรายงานสถานการณ์ ลดความคลาดเคลื่อน ลดความสับสน และทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงโดยนางสาวสุภมาศกล่าวเพิ่มเติมว่า ศูนย์จะจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำวันจากข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว และเผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อให้สื่อมวลชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และสามารถนำเสนอข่าวได้อย่างมีมาตรฐานเดียวกัน โดยนางสาวสุภมาศกล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือ และย้ำว่าการบูรณาการข้อมูลอย่างเป็นระบบ จะทำให้การช่วยเหลือประชาชนใต้ จะทำให้การช่วยเหลือประชาชนชาวใต้เป็นไปอย่างรวดเร็วถูกต้อง และมีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ค่ะ